สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาซ่อม อินเวอร์เตอร์นะครับใช้งานไม่ได้นะเพื่อนเดี๋ยวนี้ตะโกนแข่งเสียงฝนนะมันมีฝนตกนะครับเดี๋ยวเอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ออกมาจากบริษัทเถอะก่อนมันเป็นบริษัทเลยเนี่ย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวออกมาก่อนแล้วลูกค้าบอกใช้งานไม่ได้นะครับนะเอาดูกันครับ ได้มาแล้วอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานไม่มีอะไรมากมายเลยฟิวส์ขาดหรือเปล่าอยากจะรู้ว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่านะเพื่อนนะ ไม่ยากเลยวัดตรงนี้ตรงนี้ ถ้ามันไม่มีความต้านทานอะไรเลยฟิวส์ขาดแน่ๆไม่เห็นขาดเลย ไม่เห็นขาดเลยไม่เห็นขาดเลยแกะเครื่องออกมามาดูหน่อยถ้าไฟทางออกมันเสียหรือเปล่าอย่างไร หมุนน็อตออกมาเนาะ4ตัวนะครับซะก่อน มันมืดเด้อวันนี้เอ๊ะมัน ออโต้แสงไปโทรศัพท์ผมเนี่ย โอ้ เป็นแบบนี้สวยงามมากฟิวส์ไม่ขาดด้วยเอ๊ะทำไมไม่ทำงานอ่ะ โอ้มันก็น่าจะทำงานได้นะทำไมไม่ทำงานอ่ะ โอ้ แกะต่อไปอีก ปล่อยไฟไหมไม่ปล่อยไฟแกะต่อไปอีก แกะไปเลย แกะไหล ปล่อยไฟเนี้ยครับครับปล่อยกับปล่อยกับไอ้เฮ้ย ว่าท่านปล่อยไฟอีกเทียนี่แต่ลูกค้ามาครับไอ้ปล่อยแล้วครับปล่อยไฟเข้าไป เปิดเครื่อง โอ้โหช็อตทันทีนะครับภาคจ่ายไฟตัดทันทีเลยนะครับนะ โอ้ <laughs> เถิกเลยโอเคนะครับนะ ปล่อยไฟเข้าไป ช็อตเลย นะครับ ผมมีภาคจ่ายไฟที่ protect ได้นะเนื่อนดูนะเห็นไหมโอ้ตัดแล้วโอเคนะครับใช้งานไม่ได้อันพัดลมติงยิกยักโอเคครับหมุนออกมาจะได้ หมุนน็อตออกมานะครับ หมุนน็อต บาด อ้าวหมุนน็อตออกน็อตมันเป็นลุ่มหลวมเนี่ยได้มันก็บ่แน่นทำไมไม่แน่น มันอาจจะหลุดหลวมหรืออาจจะ มีผู้แกะก่อนหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะใช่นะผู้แกะก่อน แกะแล้วหยุดกลางคันไหมนะครับ อ้าวว่ากันไป ตอนนี้ตะโกนสู้เสียงฝนนั้นเพื่อนไม่ใช่อย่างอื่นนะเดี๋ยวนี้มีเสียงฝนตกใส่สังกะสีอยู่เนี่ย ถ้าผมพูดเบาไปไม่ได้นะครับนะมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับนะ เนี่ยโอ้ยนะครับเอาแต่ค่าคัดน็อตตัวละ10 บาทนี่ก็ได้ค่าแรงเยอะแล้วนะครับน็อตเยอะนี่เห็นไหม น็อตฝาอะไรมันก็8ตัวแล้วไอ้นี่อีกเนี่ยเอาตัวละ10 บาทนะขันน็อตเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวกับค่าซ่อมเลยค่าขันน็อตคือจะเอาแพงเลยค่าขันน็อตห่วย ค่าขันน็อตนะ ดีตัวบนับเป็นเขียวรอบเขียวนะครับโอ้ยเอาออกมานะเจ้าออกมามันต้องเขี่ยอย่างงี้ด้วยนะเพื่อน เล่าให้ฟังแล้วแต่ยังมีเพื่อนที่ดึงออกมาเลยแล้วแผ่นอันนี้มันขาดมัน ก็ยุ่งยากอยู่นะ ถ้าไอแผ่นรองมันขาดนะว่าถึงนะ หมุนออกมาหมุนออกมานะครับ หลุดแล้วดึงออกมาได้ละโอ้ โอ้ มีรอยจิ้งจกช็อตด้วยนะ ตัวจิ้งจกไปไหนอ่ะ นี่น่าล่ะมัน ทำไมน็อตมันหลวมๆ ถ้ามันมีจิ้งจกนะเพื่อนเนี่ยลักษณะจิ้งจกช็อตมันต้องมีตัวจิ้งจกสิมันไม่มีตัวจิ้งจกอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหม นั่นก็แสดงว่าในส่วนนี้จิ้งจกได้หายไปแล้วนะครับ น่าจะเอาไปฌาปนกิจแล้วเนี่ยนะ มีจิ้งจกเข้าพูดถึงอ่ะอ้าวมีจิ้งจกเข้าแบบนี้ดูหน่อย มี MOSFET เสียไหมเพื่อนเอ้ย MOSFET ทางด้านฝั่งทางด้านไฟออกนะเนี่ยมันอยู่นี่นะอยู่นี่ก็ตัวนี้แล้วมันต้องเสียแน่ๆเนี่ย น่าจะใช่หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้เป็นช็อตแรงช็อตหนักจนถึงขั้นแบบว่า เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นสองข้างอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกเนี่ย นะครับมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าตามที่ดูแล้วนี่รอยจิ้งจกมันอยู่นี่ก็แสดงว่ามันมาช็อตตรงนี้นี่มาอยู่ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวนี้เนี่ยเสียหายได้ก่อนนะเพื่อนๆแต่ตัวอื่นก็ไม่แน่นะครับอ่ะจัดไปครับเพื่อนเดี๋ยวผมเอา ทินเนอร์เพื่อนเคย มีเพื่อนถามมานะครับในคอมเมนต์นะเพื่อนถามว่าไอเอาแปรงไปใส่น้ำยาอะไรเนี่ย ก็บอกกันนะครับว่าอันนี้คือทินเนอร์นะเพื่อนทินเนอร์ตัวนี้คือทินเนอร์ที่เขาใช้ผสมสีนะครับทินเนอร์นะครับทินเนอร์นะครับเพื่อนมันไม่ใช่ อะไรกันแบบ โอ้โห มันไม่ใช่พระเอกอะไรมาจากไหนหรอกไอ้ทินเนอร์ที่เราหาซื้อได้ทั่วไปแล้วครับทินเนอร์ผสมสีทินเนอร์ดมเนี่ยครับเนี่ยทินเนอร์เนี่ย ทินเนอร์อย่างดีนี่แหละครับเขาเขียนข้างกล่องข้างขวดเขาว่าทินเนอร์อย่างดีนั่นแหละครับตาหัวสิงโตดั้งตามไอ้หัววัวกันไถบ้างเอ้ยหัววัวกันไถไม่ใช่ไปหัววัวกันไถเป็นปุ๋ย อะไรนะไอ้ตาอะไรวะ เอาผ่านไว้ก่อนนะครับทินเนอร์นะครับทินเนอร์ผสมสีนั่นเพื่อนนะนี่ล้างก่อนนะครับ ทีนี้ผม ทำการล้าง ซากจิ้งจกออกไปก่อนนั่นเพื่อนนี่เห็นไหมครับมันเริ่มที่จะสะอาดแล้วนะครับนะ แต่เวลาเพื่อนๆเนี่ยเวลา เพื่อนๆล้างด้วยทินเนอร์นะครับนั่นเพื่อนก็ต้อง สลัดออกไปด้วยนะครับนั่นเพื่อน แล้วก็อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทนะครับถ้าไม่เช่นนั้นนะครับ 2-3 นาทีผ่านไปเพื่อนจะนั่งยิ้มคนเดียวนะครับเพื่อนผมบอกเลยนั่นคืออาการข้างเคียงของการล้างด้วยทินเนอร์นะเพื่อน คนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะบอกถามว่าช่างนั่งยิ้มอะไรอีกวุ่นวายไปอีกครับอีกไม่นานก็ดึงดาวอีกวุ่นวายนะครับ เพื่อนๆครับล้าง ต่อไปนะครับเพื่อนๆผมได้ทำการถอด MOSFET ตัวที่เสียออกไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้มาวัดดูทางไฟเข้า 12 โวลต์นะครับ ทีนี้ก็จะวัดทางไฟเข้า 12 โวลต์นะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากว่าพอมันเห็นแล้วมันต้องทำก่อนไอ้ตรงที่มันมีจิ้งจกเนี่ยต้องทำก่อนในส่วนที่เราที่เห็นก่อนและที่ไม่เห็นก็ต้องใช้มิเตอร์ตามหา ก็มาวัดบวกลบอย่างนี้ ขึ้นสองข้างแบบนี้นะเพื่อน ก็รู้อยู่แล้วแล้วฟิวยังไม่ได้ขาดนะครับแต่มันมีอยู่4ฟิวบางทีมันก็อาจจะขาดไม่หมดทุกตัวมันก็ยังเหลืออยู่แต่ถ้ามองดูนี่สวยอยู่นะครับ และทีนี้ขึ้นสองข้างแบบนี้นะครับร้องด้วยเนี่ย นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้ทาง MOSFET ทางด้านไฟเข้านี่มีการช็อตอยู่นะครับเราก็วัด drain กับซอสมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะด้วยความเป็นจริงแต่นี่มันขึ้นสองข้างแบบนี้นะเวลาสลับนะครับ สลับสายมิเตอร์ต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับและทีนี้ถ้าเราสลับในการวัดแบบนี้มันจะเป็นการวัดแบบรวมเลยทีนี้เราวัด drain กับ gate ถ้า drain กับ gate มันทะลุหากันไอ้ตัวนั้นล่ะ น่ามอง โอ้โห แล้วก็วัดไปอย่างนี้เนาะ นะครับ โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องนี่ไง เห็นไหมครับ ตัวนี้รู้เรื่องแล้วเห็นไหมครับ drain กับ gate ถึงกันเนี่ยเห็นไหมนะครับตัวอื่นมันไม่ถึงนะเห็นไหมเนี่ย อันน่ะเห็นไหมมันไม่ร้องนะมันไม่ร้องตีดนะครับ เนี่ยตัวนี้มีโอกาสใช่ เฮ้ยมันตัวไหนแล้ววะเอาใหม่เว้ย นี่นะ นี่นะตัวนี้นะครับเนี่ย หักออก เดี๋ยวอยู่นี่นะ แล้วยังช็อตอยู่ไหม ขึ้นข้าง ขึ้นแล้วก็ลงเอ้ยใช่แล้วเว้ยเฮ้ยใช่แล้วเว้ยเฮ้ย ขึ้น แล้วก็ลงเริ่มดีแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้ MOSFET ตัวที่เอาออกมาเนี่ย IRF 3205นะครับ วัด drain กับซอส drain กับซอสสีแดงจับตรง drain ขาดำจับตรงซอสต้องขึ้นข้างสลับขาทีนี้ไม่ขึ้นนะต้องไม่ขึ้นนะขึ้นโอ้โหแย่เลยทะลุมา gate ด้วย นั่นโอเคนะครับ IRF 3205 ตัวนี้ช็อตเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนการถอดก็ดังที่เพื่อนๆเคยได้เห็นมาแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือการให้ความร้อนทั้ง3ขาแบบนี้แล้วก็หาอะไรมันดึงๆออกมา อย่างนี้มันง่ายมาก แล้วทีนี้ก็ใช้ในส่วนของที่ดูดตะกั่วในดูด ให้มันเป็นรูๆแบบนี้นะเพื่อนนะ ถอดออกมาก่อนครับไม่ว่ามันจะเสียหรือมันดีก็ตามต้องถอดออกมาก่อน มันจะได้ตามขั้นตอนมันหรือเพื่อจะใส่ MOSFET เข้าไปเลยหรือว่าวัดไฟเลยก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขั้นตอนมันก็ อาจจะทำให้เราหลงทางได้ปลายหัวแรงกำลังจะหักแล้ว กำลังจะได้เปลี่ยนแล้ว เอาใช้ให้คุ้มค่าก่อน ยังบัตรกีได้อีกไม่น่าจะเสร็จงานนี้หรอบ้างเนี่ย นะครับนี่ไหมเพราะว่าแผ่นวงจรยังร้อนอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการแบบนี้ได้ถ้าปล่อยให้เย็นไปมากกว่านี้แล้วมันก็จะ ใช้ความร้อนในการ เผาตะกั่วตัวนี้ยาวนานขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราถอดออกแล้วก็ดำเนินการเลยนี่ครับเสร็จนะครับในการดูดเป็นรูนะนี่ก็ทำการมาวัดดู MOSFET ที่ถอดออกมา นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ MOSFET ที่วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนั่นแหละอ่ะตัวนี้ตัวที่เสียช็อตหนักนะเพื่อนดูนะ เสียช็อตหนักมันจะหนักแบบนี้นะจะร้องแบบนี้เลยนะครับถ้าเราตั้งมิเตอร์แบบนี้นะเพื่อนจะร้องเลยนะครับ นี่หนักนะครับนี่ช็อตแน่ๆนะครับแล้วตัวอื่นล่ะครับ ตัวอื่นเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวตัวอื่นถ้าไม่ช็อตหนัก เดี๋ยวนะถ้าไม่ช็อตหนักเนี่ยนี่อีกตัวนะครับ โอ้โหนี่อีกตัวนะครับนี่อีกตัว แล้ว ตัวอื่นล่ะครับ ทะลุเกตไหม มาออกมาเกตไหมครับรั่วมาเกตไหม ไม่รั่วมาเกตก็อาจจะดีตัวนี้แหละอันน่า รั่วมาเกตโอเคเลย MOSFET ด้านไฟออกเสีย3ตัวเห็นไหมครับวัดในวงจรผมเห็นคร่าวๆไปตัวหนึ่งถอดออกมาเห็น3เลยนะครับที่เสียเห็นไหมเพื่อนเอ๋ยเหลือตัวเดียวเนี่ย บ้าตาย แล้วทีนี้ในส่วนด้านนี้นะครับในส่วนของตัวนี้ หักออกแล้ว1ตัวหักออกแล้ว1ตัวยังเหลือให้ทำงานได้อีก หลายตัวทีนี้เราจะวัดดูไฟสูงตรงนี้300โวลต์นะตัวนี้นะ300 350 400แล้วแต่ วงจรแล้วแต่อินเวอร์เตอร์รุ่นนั้นๆนะครับ เสียบ power supply เข้าไป ติดยาวเดี๋ยวดูก่อนไฟที่ป้อนมาเท่าไหร่นะครับไฟที่ป้อนมาต้องได้12นะ เดี๋ยว โอ้ยป้อนมาเกินนะครับป้อนมาเกินเอาประมาณนี้นะครับไป300เราจะมีไหมครับ วัด DC นะครับเพื่อน DC แบบนี้นะดูไฟตรงนี้นะเพื่อนนะไฟตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ราวๆ300โวลต์นั้นเพื่อนนะราวๆ290 300ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็ถือว่า ในฝั่งทางโน้นนะทำงานมาได้ละ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของ MOSFET ที่เสีย มันจะมีไฟค้างอยู่ตรงนี้นะที่ C นี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับท่านเพื่อน ไปสัมผัสณจุดนี้ไฟจะดูดเพื่อเรานะครับเพราะว่าไฟเขาเนี่ยครับยังเหลือค้างอยู่เนี่ย200นะครับ อันนี้เอาออกก่อนนะครับเพื่อน ออกแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ MOSFET ที่หักออกเนี่ยเพื่อนต้องสังเกตในส่วนของ MOSFET ทางด้านนี้ที่เสียอยู่ เพื่อนสังเกตจะเห็นมีตัวต้านทานอยู่ตรงนี้เพื่อนดูด้วยนะครับว่าสภาพตัวต้านทานตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ส่วนมากจะเสียหายนั้นเพื่อนถ้า MOSFET พังนะครับ มันจะส่งผลให้ R ตัวนี้เสียหายด้วยนะครับ แต่ในเครื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ดูนะครับ ค่าความต้านทานตัวนี้ที่พบบ่อยก็จะอยู่ประมาณ 10 โอห์ม บางรุ่น 33 นะครับ เดี๋ยววัดดูนะครับ โอ้โห ไม่เห็นขาดเลย โอ้โห ไม่ขาดเลยเพื่อนเลย ไม่ขาดมันก็ดีสิครับ เพราะว่ามันเอาใส่ยากมันตัวเล็กใช้งานได้นะครับ ใส่ MOSFET 3205 เข้าไปในตรงนี้นะเพื่อนนะ แล้วทีนี้ค่อยมาวัดดูสัญญาณ PWM แล้วค่อยเอา MOSFET ใส่เข้าไปนะครับ ดีอยู่ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวนี้เสียไปแล้ว 4 ตัวเลย MOSFET ว่ากันไป IRF 3205 ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเอ้ย ในการซ่อมก็ยังไงก็เครื่องนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ ผมตะโกนสู้เสียงฝนไม่ได้แต่งานต้องดำเนินไปนะครับนะมันก็เสร็จแล้วล่ะประกอบเข้าไปแล้ว สรุปได้ว่าก็มี MOSFET ตัวนี้ตัวโตนี่ 22N50 นี่เสียไป 3 ตัวIRF 3205 นี่ก็เสียไปตัวหนึ่งนะเพื่อน อย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นไรเลยก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็อย่างนี้แหละประกอบเข้าไปก็จบข่าวแล้วล่ะนะเดี๋ยวนี้เครื่องทำงานได้ รวมไปถึงเวลานี้ก็เนี่ยครับดำเนินการใส่ที่กันอะไรเนี่ยตาข่ายนี่ใส่เข้าไป กันจิ้งจกนะครับ ไม่ได้ทำทุกอันนะครับ ตอนนี้ในกรณีที่จิ้งจกมันเยอะก็เลยต้องกันไว้หน่อย ถ้าเสียในลักษณะของอาการจิ้งจกเข้าก็จะกันไว้แบบนี้ ไม่ได้ทำไว้ทุกเครื่องนะครับทำเฉพาะเครื่องที่มีจิ้งจกมานะครับ เดี๋ยวก็คงจะประกอบเข้าไปแล้วประกอบเข้าไปในส่วนของ ตัวแป้นไฟเขานะครับนะแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วแนวทางการซ่อมที่ละเอียด มากกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะครับทำไว้เยอะอยู่นะครับ SUOER เนี่ยนะครับนะ แล้วประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับประกอบเข้ามาในชุดนี้นะครับผมจะลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ชุดประกอบนี้ก็ประกอบไปด้วยนี่เลยครับ อุปกรณ์ควบคุมการชาร์จ Solar Charge Controller นะครับ ตัวนี้ก็จะ แผงโซลาร์เซลล์ก็มาอะไรเงี้ยนะต่อเข้ามา น่าจะเป็นชุด นี้สวยดีนะครับ สวยดีเลยนะครับ ออกแบบมาได้สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูนะครับ ในส่วนนี้อินเวอร์เตอร์จิ้งจกเข้านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตัวนี้ก็ต่อเข้ากับ power supply หรือว่าในส่วนของ เจ้าอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับของผมเป็นหม้อแปลงอะแดปเตอร์ switching นะครับเพื่อนๆ ไฟเข้ามาเป็น 12.4 เครื่องเห็นเป็นแบตโลด้วยนะ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็คือไฟจาก Switching Power Supply ของผมนะครับ เห็นเป็นแบตโลอยู่นะ ทีนี้ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความ ทีนี้ อันนี้คือเปิดตัวนี้นะครับ นี่ โอ้โห สายไม่แน่นอีกต่างหาก แน่นยัง แน่นแล้วเนาะนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เอาโหลดมาเสียบนี่นะ เอาโหลดก็อาจจะเป็นพวกหลอดไฟนะครับ พวกหลอดไฟประเภทแบบนี้นะครับ หลอดไฟใช้งานได้นะครับ หลอดไฟใช้งานได้ ไม่ค่อยดี เดี๋ยวเอาตัวเป่าลมดีกว่านะ ตัวเป่าลมของกระผมนี่เป็น น่าจะกินไฟมากกว่าในส่วนของหลอดไฟเมื่อกี้นะครับ ตัวเป่าลมผมเนี่ยนะ อ้าวก็แน่นๆหน่อย เอ๊ะไม่ค่อยดีเลยนะครับ นี่ปากคีบเลยไหมหมดสภาพแล้วไม่ค่อยได้การนะครับ ไม่แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ในส่วนของขั้วแบตเตอรี่ดีๆนี่อาจจะ แบบที่ใช้ในรถยนต์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้การเลย หนีบแล้วมันหลุดๆนะครับ ไฟก็ตกด้วยนะ <laughs> เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ สวิตชิ่งผมเนี่ย ไฟตกด้วยนะ ครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ โอ้โห นะครับ โซลาร์เซลล์เข้ามาตรงนี้นะครับ เปิดแผงโซล่า เปิดแผงเข้ามาปุ๊บ อย่างนี้นะ มันก็จะเกิดการเอาไปชาร์จแบต โอ้ สุดยอดจริงๆ ตัวนี้ไฟออกก็น่าจะมาจากตรงนี้นะครับ ตรงมานี่นะ เดี๋ยวดูนะ ด้านล่างใช่ไหม โอ้ ใช่จริงๆด้วยนะครับ เยี่ยมเลย ชุดนี้ชุดนอนนา โอ้ ถ้าเราจะปิดแผงไว้ไม่ให้แผงต่อเข้าวงจรก็ลง ตัวนี้ก็ขึ้นเนาะ ตัวนี้เปิดอินเวอร์เตอร์เนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น ชาร์จแบตเตอรี่ กดยังไงอะเนี่ย